บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดีทุกท่านครับ FC วันนี้ครับ ก็แดดออกนะครับผม เดี๋ยวจะมาตากข้าวช่วยครับผม น้องเบียร์ครับ น้องเบียร์ ข้าวน้องเบียร์นะครับ นี่ครับผม เกี่ยวข้าวเมื่อวาน FC วันนี้ก็จะมาตากข้าวนะครับผม ซึ่งข้าวนี่เขาไม่รับซื้อนะครับผม เขาไม่รับซื้อสดนะครับ FC ต้องมีการตากก่อนนะครับผม ตากให้แห้งก่อนนะครับ การตากก็สำคัญนะครับผม ตากนานก็ไม่ดีนะครับ สักแดดสองแดดนะ FC นี่ครับ คุณยายผมก็ไม่อยู่เฉยนะครับ ซัดอย่างเดียวนะ FC มาครับ บุกนะครับผม
5% คนนี้เนี่ย
เลือดไหลไปรถ อุ้ย รถแร่เราดูเลย
80% คนนี้อยู่
นิดเดียว ผมยกละหมื่น 20,000 4-5 หมื่น ทำเข้ามาในได้ เอานะเยอะนะ ต้องกำจริง
นี่นะครับ นี่เป็นข้าวที่เกี่ยวเมื่อวาน FC ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นข้าวเจ้านะครับผม นะครับ โน่น โน่น ตัวตึง ตัวตึง โน่น ตัวตึงมาแล้ว ตัวตึงมาแล้ว ตัวตึง เบียร์ ชุบโป้ดิ ครับผม การตากครับ ตากก็เพื่อ ครับผม ไม่ให้ข้าวชื้น ไม่ให้ข้าวเป็นรานะครับผม ถ้าไม่ตากเก็บเลยก็เป็นเชื้อราเน่านะครับผม FC อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ เขาไม่รับซื้อครับ ปีนี้ผมรับซื้อสดนะครับ ต้องตากนะครับ FC ส่วนข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวรับซื้ออยู่นะครับผม ข้าวเหนียวก็หมื่นละ 96 บาทนะครับ ปีนี้ถือว่าโอเคนะครับผม โอ้ ตัวตึงครับ ตัวตึง ดูตัวตึงทำงาน ตัวตึง ตัวตึง คนนี้ที่เราตามหาวันนั้นนะ ตามหาทั้งคืนวันนั้นนะครับ FC ไปเจอนู่น ไปเจอห่างจากบ้านไปประมาณสัก 30 กิโลนะครับผม ไปยังไงไม่รู้นะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณ ก็เยอะพอสมควรนะครับผม นู่น นู่นก็มีครับ ตรงนู้นก็มี ประมาณ 50-60 กระสอบได้นะครับ FC นี่ครับผม ตากก็ตากนานมากก็ไม่ดีนะครับผมข้าวจะ เม็ดจะหักนะครับผมมันจะเปราะนะครับผมตากก็พอประมาณนะครับ นี่ครับ โดยปกติการตากข้าวนะครับผม นี่เป็นข้าวเจ้าครับ ถ้าจะให้มันดีก็ต้องหาอะไรมารองไอ้สวิงก่อน FC กันไม่ให้หินเล็ดลอดเข้ามาผสมกับข้าวเรานะครับ นี่ครับ
ลาบจูโออีอาบจู
นี่ครับ นี่ ครับขอยกข้าวช่วยไปนะครับผม FC นี่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับเขาไม่รับซื้อครับปีนี้นะครับผมข้าวเจ้านะครับ เขาไม่เคยซื้อใช่ไหม อ๋อเขาไม่เคยซื้อตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ FC
นับปีเขาซื้ออยู่แล้ว
ถ้านาปีซื้อนาปรังเขาไม่ซื้อข้าวเจ้านะครับ
มันไม่มีเยอะ
นะครับ FC มานะครับตากข้าวนะครับผม เพื่อไม่ให้ข้าวเรามีความชื้นนะครับผม
มีเยอะเราเจอด้วยนะ อ๋อเยอะมันเป็นรอยตันทองรอยตันบน
เห็นเด้อโว้ไปเนาะ
อ้าว
ตึ๊ดปุ๊บ
ยา เดี๋ยวก็เอายักษ์
โอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้ อ้อนเบียร์อ้อนเบียร์ กินเลยกินเลย เฮ้ยสุดเพาะมันเลยไอ้ที ส่วนข้าวบ่าวไทโส้งวดได้ไหมเฮ้ย วันที่6นะ ข้าวบ่าวไทโส้เกียวที่6นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่สิ อันนี้ข้าวน้องเบียร์ตัวตึงครับตัวตึง ผม ค่อยหัลน้องหัล หัล หัลหัลหัลคือหอบเหนื่อย นี่คือไม้เคี่ยนะครับผม ต้องเคี่ยบ่อยๆ นะครับ FC ให้พริกให้มันแห้งทั่วถึงนะครับผม นี่นะครับผม เร็ว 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 โอ้โห แต่แล้ว โจ โจ พูดจาเพราะหลานผม โจ อันนี้ครับ อันนี้คนที่จะเลี้ยงผมอนาคตนี่ ตรงนี้แหละ จะเลี้ยงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะผมไม่มีลูกมีหลาน ผมไม่มีลูกนะ ผมมีแต่หลานนี่แหละ คนนี้จะเลี้ยงผมหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะฆ่าทิ้งหรือเปล่าไม่รู้นี่ ตัวตึง
มรดกเยอะ
เขาบอกมรดกเยอะเลี้ยงอยู่นะครับ เอาไป แดงแดง แดงแดง แดง แดง เอา หยุดเลย หยุดเลย มาทำไมเนี่ย ฮะ นี่ครับ มาตักข้าวช่วยครับผม สิ ไป ไป ตักข้าวเร็ว นั่นไอ้ นั่นจุปี้ จุปี้นั่น อันนี้สแลนเดอร์ฮะ นี่ชื่อเบียร์ชื่ออะไรนี่ ฮะ ยูยี่นี่ นี่ยูยี่ครับผม มาใหม่ น้องใหม่ครับผม ยูยี่นะ FC นะครับผม นี่ครับ เป็นการตากข้าวครับ ตากข้าวหลังจากเกี่ยวข้าวเมื่อวานครับ FC เป็นข้าวเจ้าครับ เห็นบอกว่าทางพ่อค้าไม่รับซื้อทุกปีนะครับผม ไม่รับซื้อนะครับผม ต้องตากก่อน ตากแล้วเก็บใส่กระสอบไว้นะครับผม เดี๋ยวก็มีการรับซื้อทีหลังนะครับ FC เจ๊ นะคะ ตากข้าว ข้าวที่ลุงเร็วๆ อามี เดี๋ยวแกเร็ว เร็วๆ เร็วๆ พอดีเร็ว ครับผม น้องอูมาช่วยครับ อามี่มาช่วยแล้ว ไม่ต้องกลัวเขานี่ อามี่มาแล้วนะครับผม หอมหน่อย หอมเร็ว นี่ครับ หลานมันคงมีตัวเดียว ตัวเดียวนี่แหละ ก็เลยรักหน่อย <laughs> ถ้ามีหลายตัวคงไม่รักหรอก ตัวตึงอะ นั่นก็ตัวตึง FC ตัวตึง นี่ครับผม โอเค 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 โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอ สวัสดีครับ